สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูหนิงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบ กันนะคะ ไปดูกันเลย เรื่องการลบจำนวน2หลักกับจำนวนไม่เกิน2หลักที่มีการกระจาย การกระจายคืออะไรมาดูกัน การลบที่มีการกระจายนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการขอยืม จงแสดงวิธีหาผลลบ เดี๋ยวเราช่วยกันหาผลลบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อ1 32ลบ7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนตอบคุณครูหนิงซิว่า 32 อันเลขอะไรเป็นหลักหน่วย ถูกต้องค่ะ เลข2เป็นหลักหน่วย ให้นักเรียนเอาเลข2มาใส่ตรงหลักหน่วยนะคะ เลขอะไรเป็นหลัก10คะ เลข3ให้นักเรียนเอา3มาใส่ที่หลัก10เนาะ ลบกับอะไร ลบกับ7 7มีเลขตัวเดียวเลย มันจะต้องเป็นหลักอะไร ถูกต้องค่ะ มันจะต้องเป็นหลัก หน่วย หนูก็มาตั้งให้ตรงนะ แล้วก็ขีดเส้นปื๊ด1เส้นนะคะ จากนั้นวิธีการหา ผลลัพธ์ก็คือ2ลบ7 2ลบ7ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนมีตังค์อยู่2บาทนะ นักเรียนจะไปซื้อขนม7บาทแม่ค้าขายให้ไหม ผมมีตังค์แค่2บาท ไม่ได้ จะต้องไปทำยังไง ไปขอยืมตัวข้างหน้า หรือ เรียกว่าการกระจายนั่นเองค่ะ นักเรียนก็จะตัด ชึบ 2ก็บอกว่า เฮ้ย3เราขอยืมตังค์เธอหน่อยสิ3อยู่ในหลัก10 3ก็จะให้มา งั้นเธอเอาไป10 3ก็จะเหลือ2แล้ว2ก็จะเหลือ เท่าไหร่คะ12นั่นเองนะคะ จากนี้ลบได้แล้ว12ลบ7เหลือเท่าไหร่คะ12ลบ7เหลือเท่าไหร่ทำยังไง เอา7ไว้ในใจใช่ไหม นับต่อให้ถึง12 7แล้วอะไร8 9 10 11 12 5ให้นักเรียนใส่เลข5ลงไป ให้ตรงกันนะคะ นักเรียน ลบหลักหน่วย นักเรียนก็ต้องใส่ให้ตรงกับหลักหน่วยเลข5เลข2มีตัวลบไหม ไม่มีดึงลงมาเลย ฉะนั้นข้อนี้32ลบ7เท่ากับ25นั่นเอง ยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูตรงนี้กัน ข้อต่อไป 75ลบกับ9 75 75เลขอะไรอยู่หลักหน่วยคะ เลข5เอาเลข5มาใส่เลขอะไรอยู่หลัก10เลข7มาใส่ลบกับ9 9นั่นก็คือหลักหน่วยนั่นเอง จากนั้น5ลบ9ได้ไหมคะมีตังค์อยู่5บาท จะซื้อขนม9บาทได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้นักเรียนต้องทำยังไง ขอยืมหลักข้างหน้าขอยืม5ขอยืมเท่าไหร่คะอ้าว7ก็จะเหลือ6ถูกไหม7ก็จะเหลือแค่6 5ก็จะกลายเป็น10แล้วก็5ลบได้ยัง15ลบ9เหลือเท่าไหร่คะ9ไว้ในใจ9แล้ว10 11 12 13 14 15เหลือเท่าไหร่คะ6นั่นเองนักเรียนก็ใส่เลข6ลงไปให้ตรงกับหลักหน่วย หลัก10เท่าไหร่คะมีไหมตัวลบไม่มีให้นักเรียนดึงเลข6ลงมา ไม่ใช่เลข7นะเลข7ถูกตัดไปเหลือเลข6แล้วนะฉะนั้น75ลบ9เท่ากับ66โอเคไหม นี้หลักเยอะขึ้นแล้ว นักเรียนดูนะคะ79ลบ36เราสามารถใช้ได้หลายวิธีเลยวิธีที่1ใช้ตาราง ใช้แผ่นตารางหลัก10กับหลักหน่วย79นี่79กับ ก็จะมี70กับ9หน่วยใช่ไหม70ก็เนี่ย1 1 10 2เป็น20เป็น30เป็น40 50 60 70กับอีก9 1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้คือ9หน่วยนะคะ จากนั้นลบกับ36นักเรียนเห็นไหมคะเขาก็จะตัดออกไป 10ตัดออกไป20ตัดออกไป30แล้วก็ตัดไปอีก6หน่วย1 2 3 4 5 6เหลือเท่าไหร่คะนักเรียนนับซิเหลือเท่าไหร่10 20 30 40กับอีก3หน่วยนั่นก็คือ43นั่นเองนะคะอันนี้ไปตารางเนาะอันนี้ใช้แผ่นตาราง วิธีที่2ใช้เส้นจำนวนซึ่ง ก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะคะ ก็จะเริ่มจาก 79 แล้วนับถอยหลังไป เห็นไหม 79 ตรงนี้ เป็นโจทย์ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 79 นับถอยหลังไปทีละ 10 ก็จะเหลือ 69 เหลืออะไร 59 เหลือ 49 อันนี้ก็คือ 30 แล้ว แล้วก็นับต่อไปอีก 6 หน่วยก็คือ 1 2 3 4 5 6 ก็จะเป็น 43 อันนี้เรายังไม่ได้เรียนเนาะ แต่ให้นักเรียนรู้ไว้เฉยๆนะคะ จากนั้น มาตั้งลบ กันนะคะ 79 ลบ 36 ก็เหมือนที่คุณครูสอนไปนะคะ วิธีที่ 3 ก็คือการตั้งลบ ก็เอาหลักหน่วยเขียนให้ตรงหลักหน่วย 79 ก็คือ 9 อยู่ในหลักหน่วย 7 อยู่ในหลัก 10 ลบกับ 36 6 อยู่ในหลักหน่วย 3 อยู่ในหลัก 10 ให้นักเรียนลบกัน 9 ลบ 6 เหลือ 3 อันนี้ง่ายเลย 7 ลบ 3 เหลือ 4 ดังนั้นข้อนี้จะตอบ 43 นะคะ ไปต่อเลยค่ะ การหาผลลบของจำนวน ที่ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 เริ่มแล้วก็ไม่มีการกระจาย เริ่ม เรามาดูครอบครัวตัวลบกัน ครอบครัวตัวลบนะคะ จะมี3 คนก็คือน้องหน่วยนะคะ ก็จะอยู่ในหลักหน่วย พี่สิบ ก็จะอยู่ในหลัก10แล้วก็พ่อร้อย พ่อก็จะอยู่ในหลักร้อยนะคะ จากที่เราเรียนกันมีอยู่2หลักใช่ไหมมีหน่วยกับ10คุณครูจะเพิ่มหลักร้อยอีก1หลักโอเคนะ วิธีการหาผลลบโดยการตั้งลบ นักเรียนลองดูอันนี้ยังไม่มีการขอยืมหรือมีการกระจายนะคะ ลบง่ายๆเลยให้นักเรียนตั้งหน่วยให้ตรง หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบอยู่ในหลักสิบหลักร้อยเขียนให้ตรงหลักร้อย8ลบ4เหลือ เท่าไหร่คะ8ลบ4เหลือ4อันนี้ลบกันได้เพราะว่าตัวข้างบนมากกว่าใช่ไหม ตัวข้างบนเป็นเลข8 8ลบ4ได้4 5ลบ0ได้ ง่ายมากตอบคุณหญิงได้ทุกคนเลย ได้5นะคะ2ลบ1เหลือ1ฉะนั้นข้อนี้ตอบ154 การหาผลลบโดย ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 มีการกระจายเอ้ามีการกระจายแล้วดูซิ ยากมากไหม คุณครูให้โจทย์782ลบกับ516ดูซิโอ้ ให้นักเรียนก่อนอื่นเลยนะคะให้นักเรียนเอาเลขมาใส่ให้ตรงหลักนั่นก็คือ นักเรียนดู782นักเรียนเห็นไหมคะเลข2อยู่ในหลักหน่วยให้นักเรียนเอา2มาใส่ที่ หลักหน่วย เลข8อยู่ในหลัก10ให้นักเรียนเอา8มาใส่ที่ หลัก10เลข7อยู่ในหลักร้อยให้นักเรียนเอามาใส่ที่หลักร้อยนะคะลบกับ อะไรคะ516นี่516นักเรียนก็จะต้อง
วันนี้วัน
มาให้ตรง
ทำ
ลากให้ตรง เลข6อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะนักเรียนก็เอามาใส่ที่หลักหน่วยเลข1อยู่ในหลัก10ก็เอามาใส่ที่หลัก10เลข5อยู่ในหลักร้อยก็เอา5มาใส่ที่หลักร้อยหนูถึงจะเริ่มการลบได้นะคะ อ่ะ ตัวแรก นะคะตัวแรก2ลบ6ได้ไหม2ลบ6ได้ไหม2ลบ6ได้เท่าไหร่ไม่ได้เพราะว่าตัวข้างบนเป็นไงคะ น้อยกว่า ไม่สามารถลบได้ฉะนั้น2ก็จะต้องไปขอยืม ตัวข้างหน้ามัน นั่นก็คือ8นั่นเอง2ไปขอยืมเอาอันนี้คุณครูลบก่อนนะ ลบไปก่อนนะ2ลบ6ไม่ได้ยืมอ้าวตัดชึบ ตัด ชึบ2ยืมมา1ก็จะไปกลายเป็น10 2 8ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ ถูกต้องเหลือ 7 12ลบ6เหลือ
10
โตแล้วลบได้แล้ว6ไว้ในใจนะไม่ต่อให้ถึง12 6แล้ว7 8 9 10 11 12 6ใช่ไหมนักเรียนก็ เอา6มาใส่ในช่องหลัก หน่วย7ลบ1เหลือเท่าไหร่คะง่ายมากเหลือ6เหมือนกัน7ลบ5เหลือ7ลบ5เหลือ2 ฉะนั้นข้อนี้จะตอบ
แม่นำ 8
266
ลบ
ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาฝึกใส่เลขให้ตรงหลักแล้วก็หาผลลบไปด้วยเลยนะคะ อันนี้642ลบ215นะคะ642ให้นักเรียนดูอะไรอยู่ในหลักหน่วย เลข2อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะ ก็ใส่ให้ตรง หลักหน่วย2ต่อไปเลขดูตัวนี้ก่อนนะดูอันนี้ก่อนนะดูทีละชุดนะอันนี้มี3ตัวใส่ให้หมดก่อน ต่อไปหลัก10ก็คือเลข4อยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะ จากนั้นเลข6อยู่ในหลักร้อย ลบกับ อะไร215 215เลข5อยู่ในหลัก หน่วยใส่ให้ตรงกันนะหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อยนะคะ เลขอะไรอยู่หลักสิบคะเลข1เอามาใส่ เลข1อยู่ในหลักสิบต่อไป หลักร้อยก็คือเลข2ลบกัน ลบกันได้ยังไงเอ่ย2ลบ5ได้ไหมคะข้างบนน้อยกว่าไม่สามารถลบได้ใช่ไหม2ลบ5ไม่ได้ฉะนั้นเราจะขอยืม4ก็คือ2ตัด4 4 3 4ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ3เพราะว่าถูกขอยืมไป1 1 10นะคะ2จะกลายเป็นเท่าไหร่12ทีนี้ลบกันได้แล้ว12ลบ5เอา5ไว้ในใจนะไปให้ถึง12 5 6 7 8 9 10 11 12 7ใส่เลย ใส่เลยเลข7 7นะคะ ต่อไป3ลบ1ง่ายๆ3ลบ1ได้เท่าไหร่คะ2 6ลบ2ได้อันนี้ไม่ต้องขอยืมไม่ต้องยืมใครทั้งนั้นเพราะมันลบกันได้เนาะข้างบนมากกว่าก็จะลบได้ เหลือ4ฉะนั้นให้นักเรียนตอบ เป็นเลขไทย ก็คือ400 427โอเคไหมคะ ต่อไป การหาผลลบที่ตัวตั้งไม่เกิน1คันมีการกระจาย2หลักอ้าวมาดูกันกระจายกี่หลักก็ได้แล้วเพราะว่าเราเก่งแล้วใช่ไหม930ลบ459เขียน เขาใส่มาให้ตรงแล้วนักเรียนอ้าวแล้วถ้าศูนย์แล้วคุณครูไม่มีเลยทำยังไง เหมือนเดิมค่ะยืมค่ะ ยืมไปฟึบ ฟึบ อันนี้เหลือ2อันนี้เหลือ10 10ลบ9ได้เท่าไหร่คะ10ลบ9ก็จะเหลือ1โอเคไหม2ลบ5อ้าวคุณครูหนิงลบไม่ได้อีกแล้วทำยังไง นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะยืมเหมือนเดิมค่ะไปยืมหลักตัวข้างหน้า นะคะ ถ้าเรายืมหรือเรียกว่าการกระจายนั่นแหละ ไป9เหลือเท่าไหร่คะก็จะเหลือ8ใช่ไหม8อันนี้2เราไม่ตัด3แล้วนะเพราะเราตัด3ไปแล้วมันจะเหลือแค่2เราก็ตัด2ชึบ ยืมมา ก็กลายเป็น10 2โอเคไหมยืมแบบนี้นะคะ อาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่านักเรียนฝึกไปจะไม่งง12ลบ5ได้ยัง ได้แล้วลบได้แล้วค่ะคุณครู ฉะนั้น5เอาไว้ในใจนับต่อให้ถึง12 5 6 7 8 9 10 11 12 7อันนี้ครูจะค่อยๆไปนะคะคุณครูเร็วไปไหม8ลบ4ก็ได้4ฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ471ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวอันนี้เรามาใส่กันเองนะ อันนี้777โอ้โห7 3ตัวเลยฉะนั้นหลักหน่วยก็จะเป็น7หลัก10ก็จะเป็น7หลักร้อยก็จะเป็น7โอ้โห7ทั้งหมดเลยนะคะ ลบกับเท่าไหร่คะ ค่อยๆไปนะ กลัวคนที่ยังไม่ได้อ่ะ198เลขอะไรอยู่ในหลักหน่วยคะ เลข8นักเรียนใส่ให้ตรงนะ ใส่ให้ตรง ต่อไปเลขอะไรอยู่ในหลัก10นี่เลข9 เลข9ต่อไปเลขอะไรอยู่ในหลักร้อยเลข1เรามาดำเนินการลบกันดีกว่านะคะ7ลบ8ได้ไหม เนี่ยอันเนี้ย ลบกันได้ไหมเนี่ยสองตัวเนี้ย ไม่ได้เพราะว่าเลข7เป็นไง น้อยกว่าใช่ไหมคะ ฉะนั้น น้อยกว่าเราก็จะทำการกระจายหรือขอยืมเรียกสั้นๆว่าขอยืม ตัดเลย7อันนี้ก็ตัดเลยอันนี้ก็จะเหลือ6นะคะอันนี้ก็จะกลายเป็น10 7 17ลบ8 8คุณหญิงสอนลบตลอดเลยใช่ไหม8ไว้ในใจ9 10 11 12 13 14 15 16 17 9นักเรียนใส่เลยค่ะเลข9ชึบ ใส่เลข9ลงไป ต่อไป6 6ลบ9ได้ไหม6ลบ9ได้ไหมคะ ไม่ได้ฉะนั้นเราจะต้องไปขอยืมหลักร้อย ใช่ไหมขอยืมมา ตัด ชึบ เหลือ6อันนี้ ตัด ชึบกลายเป็น10 6 16นะคะ16ลบ9เดิม9 10 11 12 13 14 15 16โอเคนะ ได้7ใส่เลยค่ะเลข7ต่อไป6ลบ1เหลือ5ง่ายมากง่ายมากง่ายมาก ข้อนี้จะตอบ579ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ ตอบคุณหญิงดังๆหน่อย สรุปเลยนะวันนี้ที่เราเรียนไปนั่นก็คือการลบ ไม่ว่าจะเป็น2จำนวนหรือว่า3เราก็จะต้องตั้งหลักให้ตรงตั้งแต่หลักหน่วย หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อยถ้ามีการขอยืมให้ตัดให้ขีดให้เรียบร้อยขอยืมหลักหน้ามานะคะ ตัวน้อยข้างบนถ้าเป็นตัวน้อยกว่าจะลบไม่ได้ให้ไปขอยืมมาถ้าลบได้ให้ลบเลยไม่ต้องยืมนะคะ โอเคไหม เดี๋ยวนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูเดี๋ยวคุณหญิงจะดูว่า นักเรียนทำได้ไหมโอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไม่ได้เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเพิ่มเติมโอเคนะคะลองทำก่อน สู้ๆนะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ